เอาละครับ วิธีเอาขึ้นโลม ขึ้นบ่ได้จักเทื่อ แต่เช้าจนสิเที่ยงแล้วครับ อ้ายเพิ่นว่าวินวินว่าซั่นเด้ วินวินลองเบิ่งว่าซั่นเด้ พุ่นน่ะเบิ่งนะ ฝีมือ ฝีมือบ่ ฝีมือบ่ ถอยหลังแล้ว ตกหลุมเก่า สิบหายละ โอ้ ขึ้นได้อยู่ครับ ขึ้นได้อยู่ โอ้ ครับ โอ้ ก็สมคำล่ำลืออยู่ครับ ก็สมคำคุยคำโม้อยู่ สมคำคุยเพิ่นอยู่ครับ ขึ้นได้อีหลี แต่ว่าบ่รู้ว่าสิลงมาบวกนี่อีกบ่ ขึ้นได้อยู่ครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ เป็นจังได๋ หมดมื้อบ่ขึ้นจักเทื่อ โอ้ บ่แม่นคนบ่เก่งบ่น้อ บ่แม่นคนบ่เก่งบ่น้อ ขึ้นบ่ได้นี่ เอาสัวกะจักสิมาตกหลุมนี่อีกบ่ครับ หลุมบักใหญ่ หลุมล้อหน้า เบิ่ง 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 ผู้ซอยมานำกันสามคน เคิ่งมื้อกะบ่แล้ว อัดเฟียงครับ มาอัดเฟียง มาติดโลมอยู่ อุตส่าห์ไล่เบาหมดคันครับ ฝาครอบบังโคลงบังโคลนเอาออกหมด ยังสิมาติดโลมอยู่ โอ้ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน พากันเฮ็ดงานแนวใดบุ สองทหารเสือเนี่ย เบิ่งดูครับ ติดโลม ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ โอ้ ยังไคแน่ หลุมบักจำเพาลิบแล้วครับ นี่ จำเพาครับ ล้อเดียว ยังไคอยู่ครับว่ามันขึ้นได้ เดี๋ยวครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งนี่แหละ รถก็แฮงบ่มีดอกยาง เดินเบา ท่อรถเพิ่นว่าซั่น ก็ว่ามันท่อรถ 10 ล้อ โอ้ ก็พาเฮ็ดไปทั่วเนาะ น้ำมันหมดไปแล้ว 3 ลิตรครับ เดี๋ยวเพิ่นสิมาดึงเครื่องอัดเฟียงเด้อบัดทีนี้ ดึงเครื่องอัดเฟียง ว่าเครื่องอัดเฟียงก็ติดคือกันหน่อยนึง ขึ้นบ่ได้ รถมันแล่นได้เพลาเดียวครับ แล่นได้แต่เพลาข้างหลัง เพลาหน้าถอดออก เพลาหน้าถอดออกครับ